ไม่ว่าจะหน้าเท้าแคบกว้างหรือเท้าใหญ่บอกเลยว่าใส่รองเท้ารุ่นนี้แล้วรอดทุกคนค่ะ เพราะเป็นแบบเบสิกที่ออกแบบมาให้ผู้สวมใส่ได้ลุคที่สวยหรูและเซ็กซี่ นอกจากนี้ยังช่วยให้เรียวขาดูเพรียวยาวเหมือนนางแบบได้ทันทีอีกด้วย ซึ่งแบรนด์ โอ และ บี ก็เน้นใช้วัสดุที่นุ่มสบายอย่างหนังแพะ มีความทนทานและสวมใส่สบายเท้ามาพร้อมกับสายรัดข้อเท้าที่ปรับระดับได้ เพิ่มความกระชับได้มากขึ้นให้ผู้ใส่เดินได้อย่างมั่นใจและสวมใส่ได้หลายโอกาสค่ะ เอส ไอ อาร์ อี เอ็น เอ มีจุดเริ่มต้นมาจากรองเท้าแต่งงาน ต่อมาได้ออกแบบรองเท้าหลากสไตล์ที่สวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน ทำให้เราสนุกกับการแต่งตัวในทุกโอกาส ซึ่งรองเท้าส้นสูงรุ่นนี้เหมาะสำหรับสาวๆสายปาร์ตี้ โดยมาพร้อมกับส้นสูงถึง ห้า นิ้ว และไม่เพียงเพิ่มความโดดเด่นด้วยความสูง เพราะยังออกแบบให้มีกากเพชรรอบๆตัวส้นพื้นด้านหน้าและสายคาด แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะสูงเกินไปเนื่องจากเสริมด้วยแพลตฟอร์มหนาด้านหน้า และปลายเท้าเปิดใส่ได้สบายค่ะ หลายๆคนคงคุ้นเคยชื่อร้านรองเท้าชูเบอรี่ที่ปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้ชื่อชูโดยมีหน้าร้านหลายสาขาอยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และมีรองเท้าให้เลือกหลายแบบ แต่รองเท้าที่ดังไกลระดับโลกและดาราฮอลลีวูดเลือกใส่มาแล้วก็คงหนีไม่พ้นรองเท้าส้นสูงที่มีหลากสไตล์ ซึ่งรุ่นที่เราจะมาแนะนำในวันนี้คือรุ่นที่เสริมฟองน้ำ อูเป็นพื้นลายตารางช่วยลดแรงกระแทกสวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้นไม่เจ็บเท้าทั้งยังเสริมด้วยสายรัดข้อเท้าเพิ่มความกระชับค่ะ แอล เอ Bella ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รองเท้าที่มุ่งเน้นเรื่องของวัสดุและการออกแบบที่สวมใส่สบาย และมีรองเท้าหลากหลายสไตล์ให้เลือก ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นสไตล์สาวนำเทรนด์ด้วยส้นรูปแบบเข็มและเหลี่ยมตรงปลายดูโดดเด่นสะดุดตา นอกจากนี้ยังเป็นแบบเปิดส้นไม่ต้องห่วงเรื่องรองเท้ากัดเลยค่ะ ทั้งยังออกแบบให้หน้าเท้าเปิดผู้ที่มีหน้าเท้ากว้างหรือเท้าใหญ่ก็สวมใส่ได้สบายๆ เพิ่มความกระชับด้วยสายคาดสองสายแบบไขว้ที่มีความหนาเดินนานแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว สาวๆที่อยากจะเสริมความสูงแต่ไม่ถนัดใส่รองเท้าส้นสูงเราขอแนะนำรองเท้าส้นสูงแบรนด์ไทยรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะถึงแม้จะมาพร้อมกับความสูงถึง สามจุดห้า นิ้ว แต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการทรงตัว เนื่องจากออกแบบให้ส้นมีความหนา รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นและทรงตัวได้ง่าย เสริมด้วยสายรัดข้อเท้าที่ปรับได้หลายระดับนอกจากนี้ยังมีพื้นเสริมด้านหน้าหนึ่งนิ้วช่วยให้เท้าอยู่ในองศาที่สบายมากขึ้น ด้านในบุด้วยผ้ากำมะหยี่เพิ่มความนุ่ม ไม่กัดเท้าเวลาใส่ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด